เรื่องต่อไปนะครับ อันดับที่สองที่ยังไม่มีภาคต่อก็คือ Noragami เทพยาโตะของเรานะครับ ไม่มีภาคต่อมาสิบปีแล้วไอ้เหี้ยตอนผมทำ research ที่ผมตกใจมากเพราะผมรู้สึกว่าผมเพิ่งเหมือนแบบ เพิ่งได้ดูมันไปเองอ่ะแต่มันไม่มีภาคต่อมาทั้งหมดสิบปีแล้วครับทุกคนสิบปีแล้วเชี่ยเรารอคอยกันมานานขนาดนี้เหรอเทพยาโตะโดยเรื่องเล่านะครับจะเล่าเกี่ยวกับเทพยาโตะนะครับเป็นเทพที่ไม่มีศาลเป็นของตัวเองนะครับใครที่มาขอพรนะครับแลกกับเงินแค่นิดเดียวก็พร้อมที่จะทำให้เพราะอยากที่จะให้ตัวเองมีศาลหรือเป็นที่จดจำเหมือนกับเทพองค์อื่นๆบ้างนะครับโดยเรื่องย่อมันมีแค่นี้เลยแต่ว่าความสัมพันธ์ในเรื่องฉากแอคชั่นในเรื่องแม่งดีมากๆครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ Noragami ความสัมพันธ์นะครับเคมีของตัวละครระหว่างพระเอกกับตัวนางเอกนะครับโหมันแบบดีโคตรๆเลยครับซึ่งมังงะเนี่ยแม่งไปไกลจนจบแล้วนะแต่อนิเมะก็ไม่มีภาคต่อสักทีกูละงงแล้วมันแบบไม่ได้มีภาคต่อแค่ซีซั่นเดียวนะแม่งทิ้งกูไว้กลางเรื่องนะครับมันมีทั้งหมดประมาณสองซีซั่นมั้งถ้าผมจำไม่ผิดโดยเนื้อหาตอนล่าสุดของอนิเมะเนี่ยแม่งเป็นแค่ครึ่งเรื่องของในมังงะเองเว้ยซึ่งแม่งโคตรน่าเสียดายที่มันทิ้งเราไว้กลางทางเพราะมันมีเรื่องอะไรที่น่าเล่ามีความสัมพันธ์และเหตุการณ์ที่เราควรจะพบเจอที่แบบตาตึงใจเราอีกแบบมากมายในอนาคตเลยแล้วก็ไม่มีภาคต่อมาแบบสิบปีแล้วด้วยอ่ะเฮียแม่งโคตรน่าเสียดายไม่มีการประกาศไม่มีอะไรเลยหายซึ่งมาถึงทุกวันเนี้ยทุกคนก็ยังเรียกร้องเรื่องนี้อยู่นะแต่จนแล้วจนรอดแม่งก็ยังไม่มีภาคต่อก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะว่าทำไมไม่มีภาคต่อนี่ก็ผ่านมาสิบปีแล้วนะครับสำหรับอันดับสองของเรา Noragami นะครับเทพยาโตะที่ไม่มีภาคต่อนะครับ